สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ก็คุณวิกเกมไก่นะเรียกชื่อในเกมนะครับ Dlevel ครับ Dlevel ครับนี่ครับชื่อ Dlevel วันนี้เราก็จะมาสอน การจุดประตูนรก Minecraft นะเพราะบางเซิร์ฟก็ลงปลั๊กอินห้ามเทลาวา ห้าม จุดไฟแช็กไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาลองดูกัน นี่ครับเพราะนี่ครับเราก็ทำประตูนรกธรรมดาครับจุด ทุกอย่างนะครับเราก็ทำประตูนรกธรรมดาปุ๊บนี่ครับ ข้างล่าง2อันนะครับนี่ครับ2อันพูดแบบนี้หน่อย หนึ่งอันสองอัน แล้วก็มีสองมา หนึ่งปุ๊บ สอง สาม แล้วก็เอ้ยผิด fail ครับขอโทษครับ fail นิดนึงนะ ปึ๊บลืม เว้นไว้2บล็อกปุ๊บแล้วก็มา หนึ่งปุ๊บแล้วกระโดดไป สอง สามครับแล้วก็บล็อกอะไรวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับวางตรงนี้ นะครับวางปุ๊บ ไม่ขึ้นครับนี่ครับตรงนั้นก็วางครับ โอ้นะครับ แล้วก็วางนี่2อัน โอ้เรียบร้อย อุปกรณ์การทำเดี๋ยวเราจะบอกนะครับ ถ้าเราจะทำ จะจุดนะครับจะจุดนี้ ปัก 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 มันก็จะไม่ได้นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นบอกว่า you are not allowed to use that here หรือเปล่านะครับเราไม่ค่อยเก่ง เราก็จะบอกวิธีทำนะครับ ง่ายๆนะครับนี่ครับแล้วก็เอาเครื่องยิงนะครับเครื่องยิงกับ เดี๋ยวก็ต้องมีเครื่องยิง คันโยกแล้วก็หินเหล็กไฟนะครับหรือว่าไฟแช็กนั่นเอง นะครับการทำ คันโยกนะเราจะบอก คันโยกสมมติอันนี้เป็นแท่งไม้นะครับนี่เป็นแท่งไม้ ปุ๊บแล้วก็หินวางปุ๊บมันก็จะได้แท่งคันโยกนะครับนะครับที่เราทำแล้ว ส่วนเครื่องยิงเราวางหินอย่างนี้นะครับ ปั๊บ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 เอาผิด fail เฉยเลย เครื่องถ้าเรา ไม่เอานี้ใส่ปุ๊บมันเป็น dropper เอาไปทำลายสิ่งของ เห็นสังเกตได้จากตรงนี้นะครับเราก็ไม่ต้องเอาเพราะเรามีแล้ว ขอมีแล้ว การทำไฟแช็กนะครับไฟแช็ก นี่ครับแท่งเหล็กวางตรงนี้แล้วก็หินเหล็กไฟตรงนี้ ปุ๊บก็จะได้หินเหล็กไฟแต่เรามีแล้วเราก็ไม่ทำเหมือนกันนะครับวันนี้นี่เราจะเห็นได้นะครับปกติเซิร์ฟบางเซิร์ฟว่าเราเล่นคนเดียวมันก็จะจุดปุ๊บติดเลย แต่ไม่ติดนะครับนี่ เราก็มีวิธีทำให้มันติดนะครับ นี่วางเครื่องยิงปุ๊บนี่เลยไปเลยลูกพอ แป้ง ปุ๊บครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft Mummy เนาะเขาก็กันเกรียนไว้ผมไปหามานานเลยแล้วก็ถามเพื่อนได้ผมก็เลยทำกลัวบางคนเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมหรือว่าเซิร์ฟไหนก็ช่างที่เขามี plugin กันเกรียนไว้มันก็ ผมก็เห็นใจนะเพราะผมก็หาเกือบตายเหมือนกันผมเลยมาทำให้ดูนะครับนี่ครับกดปุ๊บ ปักนั่นนะครับมันจะเป็น มันจะบอกการทำงานของมันนะครับ การทำงานของมันก็คือนี่ครับ มันก็จะให้ตัวนี้ยิง ตัวเครื่องยิงยิงหินเหล็กไฟขึ้นมาเพราะว่าเราไม่ใช่คนจุดนี่ใช่ไหมมันก็จะทำได้ ทีนี้เราก็ไปนรกได้ตามสบายครับ ไปได้ครับ เนี่ยไปได้ ไปให้ดูเลย ไหนก็ไหนๆแต่มันแหลกเฉยๆไม่อยากไป โอ้มึนๆนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆนะผมจะให้ดูนะครับแต่ก่อนไป spawn เลย นะครับเป็นของเซิร์ฟนะครับผมก็โอเคอ่ะก็สวยดีนะครับสวยดีมีคนเล่นเยอะเปิดมานานด้วยนะครับ มินิเกมครับตรงนี้มินิเกมนี่ก็เป็น กฎของเซิร์ฟแล้วก็คำสั่งนะครับส่วนนี้จะเป็นที่แจกอาหารมีแมคโดนัลล์ด้วยตรงนี้ ประหยัดไปนิดนึงนี่คือว่าสมมตินะครับ4อันก็ปกติต้องใช้5อันนะครับ นี่อันนี้ก็ปกติต้องใช้8อันนะมันก็จะลดเหลือแต่ผมก็ไม่รู้มันลดทำไมนะแต่ก็ดีนะครับ ผงแดงๆก็ต้องเติมตังค์แล้วก็บางทีก็กิจกรรมก็ได้ดูได้ของ นี่ครับผงหินแดงก็เหมือนกันนะแต่ฝั่งนี้ของเพชรนะ สมมติเราจะทำพวกดาบเพชรแต่ว่ามีเพชรแค่ก้อนเดียวทำไงเข้ามาที่นี่นะครับประหยัดไปนิดนึง มีแต่เพชรกับเหล็กนะครับพวกทองพวกหินอะไรไม่ต้องมานะครับเพราะมันไม่มี โอ้ลืมนี่ครับเป็นร้านค้าครับ มีหลายอย่างครับแต่ว่ามันขายนี้ใคร ให้เรามาขายอย่างเดียวนะครับเรามาซื้อที่นี่ไม่ได้ครับถ้าเราจะซื้ออะไรต้องมาอยู่ฝั่งนี้ครับแต่ว่าฝั่งนี้มันไม่มีของขายครับมันต้อง ของส่วนใหญ่มันจะเป็นบล็อกครับดูแล้วเราจะดูชั้นสอง ปุ๊บ ปั๊บนี่นะครับของชั้นสองก็มีแค่นี้รู้สึกแหลกๆนะครับ ปั๊บนะครับ แหลกจังวะ นี่แล้วก็เดินมา นี่ก็จะเป็น spawn 2ครับ spawn 2ก็มีตารางของต่างๆส่วนฝั่งนี้นี่น่าสนใจสุดเลยทำยาครับ แล้วก็พวก coming soon นะแต่เราไม่ได้กลัวครับเขากลัวเราไปนรกไม่ได้เพราะ แอดมินปรับใช่ไหมครับแต่ผมบอกพวกคุณแล้ว เราไปนรกได้แล้วเราไม่ต้องมาซื้อของมาแล้ว เราเล่นนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นตารางโดนัทนะ ลืมบอกไปอย่างนึงนี่ ตรงนี้ไปที่ตีมอนโอ้โหไปตีมอน drop ทอง drop นั่น drop ทอง drop เหล็กนะ drop เป็นชุดเป็นก้อนทองก้อนเหล็กนี่เป็นตารางดูแนทครับ ส่วนสุดท้ายของเซิร์ฟนี่ครับก็จะเป็นนี่ครับ โอ้แหลกจังวะ เป็นที่แจกครับโอ้ว่าทำไมแหลกไอ้พวกนี้มันสับ แล้วก็ นั่นไปแจก AP นะครับตัวนี้เป็นโต๊ะ enchant ปกติจะตรงนี้นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรทั่งอยู่เนาะแต่ว่าเขาใช้ วันเดียวผมเอามาบวกของหมดละ นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเนาะ ผมจะทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ add ผมมาได้ครับผม นะครับ Dlevel นะครับ D level ไม่ใช่ นะครับ Dlevel ชื่อแรกเลยข้างบน ข้างบน มุมซ้ายยิงพันกันครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย